สวัสดีครับอ่าวันนี้ก็เป็นภาคต่อนะครับสำหรับการ อ่ายืนยันตัวตนหรือตั้งค่าบัญชีความปลอดภัยของ Facebook นะครับ ที่คลิปก่อนเราเคยทำเสนอไปแล้วนะครับ อ่า วันนี้ก็จะมานำเสนออีกครั้งนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ไปที่ตรงลูกศรชี้ตรงนี้นะครับหน้า ฟีดข่าวของ Facebook นะครับท่านผู้ชม เพื่อที่เราจะเข้าไปทำการตั้งค่านะครับ อ่านะครับแล้วก็ติ๊กเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็มาติ๊กที่ การตั้งค่าตัวนี้นะครับ ตรงหน้า Facebook นะครับ อ่าเราจะอธิบายช้าๆเป็นขั้นเป็นตอนไปนะครับ เป็นวิธีที่ จะทำให้ท่านผู้ชมเข้าใจได้ง่ายที่สุดนะครับ ก็มาที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็ มาที่รหัสผ่านและ การรักษาความปลอดภัยนะครับ ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมติ๊กเข้าไปตรงนี้นะครับ อันนี้จะขอย่อขนาดภาพนิดนึงเพื่อจะให้ตัวหนังสือ อ่าให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน ชัดๆนะครับ แล้วก็เมื่อติ๊กตรงนั้นเสร็จแล้วก็มาติ๊กที่ตรงนี้นะครับ ตรวจสอบการตั้งค่า รักษาความปลอดภัยที่สำคัญของคุณนะครับตรงนี้ ให้ท่านผู้ชมติ๊กเข้าไปนะครับ เพื่อจะทำการ เข้าไปยืนยัน บัญชีความปลอดภัย จะมีทั้งหมดสามขั้นตอนนะครับท่านผู้ชมสามเงื่อนไข ทั้งหมดมีสามเงื่อนไขของตัว Facebook นะครับ เงื่อนไขตัวแรกรหัสผ่านของคุณ ตั้งรหัสผ่านที่คาดเดายากอันนี้ตั้งไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ถ้าใครยังไม่ตั้งก็ติ๊กเข้าไปตั้งได้เลยนะครับ อันที่สองการเตือนการเข้าสู่ระบบ อันนี้ต้องคลิกเข้าไปแล้วทำการเปิดนะครับ ถ้าท่านผู้ชมดูไม่ทันก็ไปดูคลิปที่ผมลงก่อนหน้านี้นะครับ แล้วส่วนด้านล่างเปิดการใช้งานยืนยันตัวตนแบบสองขั้นตอนนะครับ อ่าวันนี้เราจะมาพูดถึงตัวล่างนี่แหละครับ ไอ้ตัวล่างนี่ค่อนข้างจะมีปัญหานิดนึงนะครับ สำหรับหลายๆท่านนะครับจะเจอปัญหาตัวข้างล่างนี้นะครับ ก็ติ๊กเข้าไปแล้วก็มาติ๊กที่ เริ่มต้นการใช้งานได้เลยนะครับกดที่ปุ่มตัวนี้ตามลูกศรชี้อยู่นะครับ เพื่อจะลงทะเบียนนะครับ แบบสองขั้นตอนนะครับ ก็กดเริ่มต้นการใช้งานได้เลยนะครับ ก็นะครับ แล้วก็อันนี้จะง่ายที่สุดนะครับจะแนะนำให้มาติ๊กที่ ยืนยันผ่าน เอส เอ็ม เอส นะครับ อ่าถ้า มือถือเครื่องใดหรือ Facebook ของท่านผู้ชมท่านใดเคยผูกเบอร์โทรมือถือกับ Facebook ไว้แล้ว เขาก็จะเด้งเบอร์เบอร์โทรขึ้นให้เลยนะครับ แต่ถ้ายังไม่เคยผูกกับบัญชี Facebook เราก็สามารถป้อนได้นะครับโดยติ๊กที่ตรงนี้นะครับ เอส เอ็ม เอส นะครับ มันทั้งหมดทั้งมีทั้งหมดก็จะมีสามอย่างนะครับยืนยันตัวตนผ่านแอป Google นะครับ ติ๊กด้านบน อันที่สองก็คือยืนยันยืนยันตัวตนผ่าน เอส เอ็ม เอส นะครับ ก็ระบุระบุเบอร์โทรเข้าไป ส่วนคีย์รักษาความปลอดภัยนี้อาจจะค่อนค่อนค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ เราก็เลยมาแนะนำการ ยืนยันผ่าน เอส เอ็ม เอส ดีกว่านะครับ โอเคเมื่อมาเมื่อเราติ๊กวงกลมสีฟ้าเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาติ๊กตรงที่ ดำเนินการต่อนะครับ โอเค ให้ท่านผู้ชมกรอกหมายเลขมือถือ ที่ผมวงสี่เหลี่ยมไว้นี่นะครับทำกรอบสี่เหลี่ยมไว้นะครับใส่มือมือถือเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วกดยืนยันตัวล่างสุดนะครับต้องกรอกเบอร์มือถือนะครับ ให้ถูกต้องครบถ้วนนะครับ แล้วก็กดยืนยันเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็รอรหัสรอรับรหัสจาก Facebook นะครับ ตัวนี้ เขาจะให้ป้อนรหัสที่ส่งจาก Facebook นะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูข้อความก่อนว่าขึ้นหรือยังนะครับ โอเคทีนี้เราก็เข้าไปดูข้อความ แจ้งเตือนจาก Facebook นะครับว่ามีข้อความมาหรือยังนะครับถ้ามีข้อความมาแล้วเราก็ป้อนข้อความนะครับ อ่า ก็จะมีรหัส Facebook for Android ของคุณคือนะครับก็ป้อนรหัสตรงนี้ เข้าไปเมื่อหน้าสักครู่นี้นะครับ อ่าเมื่อป้อนรหัสตัวนี้เข้าไปแล้วนะครับท่านผู้ชม อ่าจะเด้งขึ้นจะเด้งหน้า อ่า เมื่อป้อนรหัสถูกต้องไปแล้วนะครับ จะขึ้นข้อความเขียวๆนี้ให้นะครับเป็นตัวกุญแจตัวนี้สีเขียวขึ้นให้ให้มานะครับ เปิดการเปิดใช้งานการยืนยันตัวตนแบบสองขั้นตอนสองชั้นแล้วนะครับ อันนี้ก็คือ จะยืนยันตัวตนผ่านแล้วทั้งสามขั้นตอนนะครับไอตัวที่มันขึ้น ไอตัวดำๆเมื่อกี้เมื่อสักครู่นะครับก็จะสามารถใช้งานได้แล้ว เสร็จแล้วกดคำว่าเรียบร้อยนะครับ เพื่อยืนยัน การยืนยันตัวตนแบบสองชั้นนะครับ ก็กดเรียบร้อยเข้าไปนะครับ โอเคเมื่อกดเรียบร้อยเสร็จ จะสังเกตได้ว่าเห็นไหมครับมันจะติ๊กสีเขียวๆขึ้นให้หมดเลย ติ๊กสีเขียวทั้งสามเงื่อนไขนี้ก็แสดงว่า ท่านผู้ชมได้ทำการยืนยันบัญชี Facebook เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลว่า Facebook จะ บล็อกการใช้งานเรานะครับอ่านี่ครับจะขึ้นให้ดูชัดๆก็จะขึ้นเป็นอย่างนี้นะครับรหัสผ่านคาดเดาได้ยาก ก็ทำการผ่านเรียบร้อยแล้ว การยืนยันตัวตนแบบ เปิดการแจ้งเตือนเปิดอยู่นะครับทำงานเปิดแล้ว การเตือนการเข้าเข้าสู่ระบบเปิดแล้วนะครับ ก็เป็นอันว่าผ่านนะครับ ท่านผู้ชมต้องทำให้เป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าไม่ฉะนั้นถ้ามีมีอย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่ขึ้นสีเขียวท่านผู้ชมก็ต้องไปทำตาม ให้ได้สีเขียวนะครับให้ขึ้นสีเขียวทั้งหมด หรือท่านผู้ชมย้อนกลับไปดูอีกคลิปหนึ่งที่ผมลงเคยลงไว้ก็ได้นะครับ เพื่อที่จะไปทำการตั้งค่าได้ถูกต้อง หรือไม่งั้นก็คอมเมนต์มาใต้คลิปก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะทำการ ปรับปรุงหรือช่วยแก้ไขให้นะครับ ก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมนี่นะครับมาการที่การตั้งค่าก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับ ก็ถ้าไม่เข้าใจก็ย้อนดูคลิปได้เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ อยากฝากนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับอย่าลืมกดรูปกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วก็ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปจากทางช่องเรานั่นเองนะครับ อ่าแล้วก็วันนี้ก็ขอขอบคุณในการรับชมนะครับสวัสดีครับ